ลูกค้าท่านไหนที่มองหารถ Honda HRV นะครับผมคันนี้เลยครับผมบอกเลยแล้วว่าสวยงามมากครับผมเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับผมรหัสรุ่นของเขานะครับผมเป็น Honda HRV นะครับเครื่องยนต์ 1.8e นะครับผมคันนี้สวยงามมากปี 2016 ด้วยนะครับผมราคาค่าตัวนะครับผมตั้งขายอยู่ที่ 425,000 บาทนะครับลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์รับรถไปใช้ได้เลยนะครับเดี๋ยวพาไปชมภายนอกภายในสำหรับ Honda HRV คันนี้นะครับผมจะสวยงามอย่างไรบ้างตามผมมาเลยครับผมเชิญเลย ครับผมไปกันต่อเลยนะครับผมเดี๋ยวให้ดูรอบๆคันนะครับผมสำหรับ Honda HRV คันนี้นะครับผมเป็นสีเทานะครับสวยๆเลยคันนี้ติดฟิล์มให้เรียบร้อยนะครับผมหน้าเต็ม 60 นะครับผมรอบคัน 60% นะครับผมอย่างสวยอย่างเท่เลยนะครับผมเห็นไหมครับสวยงามลงตัวนะครับผมคันนี้ ล้อแม็กครับผมเดิมๆจากโรงงานยางเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวให้ดูรอบๆคันเสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวให้ดูทีละจุดนะครับผมว่ารถคันนี้เข้ามาใหม่ๆสวยงามอย่างไรบ้างครับผมนี่ไฟหน้านะครับผมไฟหน้าสวยงามมากครับผมเป็นโปรเจคเตอร์นะครับผมแล้วก็พร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้าสีสวยครับลงตัวรถคันนี้ไม่เคยชนนะครับผมไม่เคยชนหนักครับผมบอกก่อนไม่เคยจมน้ำครับผมก็สวยๆเลยอย่างนี้เลยสีเทานะครับอันนี้สีเทานะกระจังหน้านะครับผมเป็นสีเทาดำนะครับผมแล้วก็ตัดด้วยโลโก้โครเมียมนะครับสวยงามลงตัวนะครับผมเห็นไหมครับไฟหน้าทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับผมเราขัดให้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ดูเนื้อสีครับ นี่ตรงหลังคาสวยๆเลยครับคันนี้นะครับผมภาษีเขาหมดเดือนมีนาปี 69 นะครับผม3 มีนา 69 นะที่ปัดน้ำฝนเราเปลี่ยนใหม่ให้เรียบร้อยนะครับผมติดฟิล์มหน้าเต็ม 60 รอบคัน 60% นะครับมาดูแม็กและยางนะครับผมแม็กและยาง 21555R17 นะครับผมล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานนะครับผมแล้วก็ ยางครับผมก็ใช้งานได้นานๆเลยครับผมก็ประมาณสัก 40,000 50,000 กิโลได้สบายเลยนะครับ กระจกมองข้างครับผมมีไฟเลี้ยวนะครับผม แล้วก็คันนี้นะครับผมเดี๋ยวให้ดูอันนี้คือปุ่มกดเวลาพกกุญแจใส่กระเป๋านะ ดูภายในครับผมคุม control ด้วยสีดำอยู่แล้วนะครับผม นี่เบาะสีดำด้ายดำนะครับผมตัวนี้แล้วก็ เกียร์ออโต้อัตโนมัตินะครับผมพวงมาลัย multifunction เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นอีกทีหนึ่งนะสำหรับพวงมาลัยนะครับผมว่า เป็นอย่างไรบ้างแล้วก็เลขไมล์เท่าไหร่นะครับผมอันนี้ให้ดูโดยรวมนะครับผมของรถ ภายในฝั่งผู้นั่งด้านข้างนะครับผมแล้วก็ด้านหลังนะครับ นี่ครับคุมโทนสีดำสวยงามลงตัวน่าใช้ครับลูกค้าท่านไหนที่ชอบนะครับผมก็โทรหาผมได้เลยนะครับอันนี้สวยๆเลย นี่ครับเดี๋ยวให้ดูข้างอันนี้จะเป็นกล้องมองหลังให้เรียบร้อยนะครับมีกล้องมองหลัง เปิดเข้ามาข้างในนะครับผมนี่ครับอันนี้ก็จะพับเบาะได้นะครับนี่ครับ นี่พับเบาะแยกซ้ายขวาได้ด้วยนะครับผมเผื่อมีของอะไรใส่ของสัมภาระอะไรเรียบร้อยก็สามารถใส่ได้สบายเลยนะครับเดี๋ยวดูเลขไมล์กันอีกทีหนึ่งนะครับผมว่ารถคันนี้วิ่งไปเท่าไหร่แล้วครับผม นี่เป็น push start นะครับผมคันนี้ เนี่ยขออนุญาต on นิดนึงครับผมเปิด on ก่อนครับ นี่คันนี้ก็ เลขไมล์ของเขาวิ่งไปอยู่ที่ 133,000 กว่ากิโลครับผมโอ้โหถือว่าน้อยนะครับผมนี่หน้าจอนะครับ หน้าจอใช้งานได้ตามปกติแอร์ออโต้ครับผมใช้งานเย็นเจี๊ยบเหมือนเดิมนะครับผม คอนโซล เกียร์นะครับผมสวยๆเลยเหมือนเดิมครับเดิมๆทุกอย่าง นี่ครับลูกค้าท่านไหนที่มองหารถคันนี้เป็นพิเศษนะครับ ก็ ทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดผมได้เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นราคาเบอร์โทรแล้วก็การผ่อนดาวน์นะครับผมของคันนี้ผมฝากไว้ท้ายคลิปอยู่แล้วนะครับ นี่เห็นไหมครับสวยๆเลยโอเคครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ